Hello Wynn สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
เข้าสู่รายการ Hello Wynn สวัสดีค่ะไอไอหน้าไมโครโฟนแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้คอไมโครโฟนใช่ไหมวันนี้น้องวินจะมาระบายสี
น้องวินชอบสีอะไรมากที่สุดครับ
สีเรนโบว์
สีเรนโบว์
สีเรนโบว์แล้วก็คุณครูบอกว่าอ้าวสวยมากเลย ทำให้มันสวยสวย
เรนโบว์มีกี่สี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อยากให้ป๊าป๊าระบายสีด้วยอ่ะ
โอเค เอากระดาษมาระบายสีกัน
อ่ะอ่ะ
อันนั้นสีอะไรครับ
อ่ะ สีเขียวสีเขียว
อันนี้สีอะไรครับ
ไป
อันนี้สีอะไร
สีฟ้า
เขียนชื่อตัวเองสิ
ตามมันอยู่ หัว เอ เอ
ว่า
W Y N N นูนูนูปิดฝาก่อน
อ่ะปิดฝา อ่ะ
ปิดฝาแล้วอันว่าบินอ้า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 
โอเค น้องวินวาดรูปป๊าป๊าได้ไหม
ไม่ได้หนูว่าหนูไม่เป็น
อ่ะป๊าป๊าวาดให้ดู
วาดแบบไหน
อ่ะหน้ากลมๆสิ อันนี้อะไรครับ
ตาตามีสองอัน แล้วก็ แล้วก็อันนี้ไม่ ไปเจาะ เจาะ แบบนี้
อืม
แล้วก็ มีแบบ เออ เออ สีแดง ว่าปาก ปากสีแดง ปากแก่มาก เลยก็
มีฟันไหม
ไม่ใช่ เอาสีขาวขาวสีขาวมีไหม
สีขาวๆไม่มี เอาเอาสีเหลือง อ่ะ
เอาสีเหลืองดีกว่า
อ่ะ
เล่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  เป็นฟัน
โอเค
ช่วยมันได้ ผมเป็นสีอะไร สีเทา
เทา สีเทาไม่มีเอาสีน้ำตาลได้ไหม
เราค่ะเลย แล้วก็ is blue
Wow.
hair a lot of hair
A lot of hair. Wow.
a little a little มีอีกหนูเขียนอีก นี่มันมันมีเยอะมากเลย
อืม จมูกอยู่ไหนครับ
ดู สีสี สีชมพูสีชมพูมันสวยแน่ๆเลย นี่คือเลย ดูข้างหลังก่อน
ไหน
ไว้แล้วก็มีคอใช่ไหมมีคอด้วยอีกไม่ได้ดิมาจ้าหนูว่าลูกคอ
โอเค
คอมีสองอัน ตึง แล้วก็มีแบบนี้ด้วย เย้แล้วก็ระบายสีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้สีอะไรครับ
สีเขียว green color ระบายคนไม่ได้
อืม
ได้
ทำไมหน้าเป็นสีเขียวล่ะครับ
เพราะเพราะเพราะว่าหนูชอบสีเขียวแล้วก็ระบายหน้าสีเขียว
อันนี้ป๊าป๊าหรือโดเรมอน
ป๊าป๊า
Wow. หล่อไหม
หล่อ
หล่อแค่ไหน
หล่อหล่อที่สุด
โอเค วาดรูปแขนให้ป๊าป๊าด้วยครับ
รอก่อน
รอก่อน
เราต้อง วาดรูปแขนก่อน
อืม
หนูก็จะวาดรูปแขนใส่แขนอันเสร็จ สีชมพูมีแค่สองอันสีสีชมพู
เกาตูดทำไม
ไม่กล้าดู
มีกับเกาตูด
ใครมันจะหมดเลย
ศิลปินเกาตูดไปด้วย อันนี้คืออะไรครับ
แขน
แขนมีกี่อัน
หนึ่ง แล้วก็สองแขนเข้าหัว แล้วก็อันนี้นิ้วนิ้วนิ้ว นิ้ว นิ้วเยอะใช่ เราชอบเราชอบเป็นสีแบบนี้ใช่ เราจะเจอแบบนี้ใช่ไหม ช่วยไหม ช่วยไหมช่วยไหมช่วยใช่ไหม
Wow.
ไอ้แต่ไอ้ ไอ้นะอันนี้ อันนี้ผมอันนี้ ปากอยู่นี่แล้วก็อันนี้ หู แล้วก็อันนี้แขน มีตรงให้แล้วก็ขาแล้วก็คอ เสร็จแล้ว This is my teddy. นี่ออกมาด้วย ตักจีตักจีตักจี เดี๋ยวมือให้วินหน่อยครับ วันนี้มาวาดรูปกันนะคะอ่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 ะ ช่วยช่วยให้วินด้วยครับ